สุกแล้วนะคะทุกคนนี่ น่ากินจริงๆ หอมมากๆเลย เค็มกำลังพอดีนะคะ ก็คือแบบกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตำแจ่วกันเนาะ ไปไปตำแจ่วข้างในกันดีกว่า สี่สิบบาท โอเค ไป นี่เนาะตำแจ่วกันทั้งในทั้งในมันจะมืดเนาะทุกคนนี่ มันมืดตำแจ่วแป๊บนึงเนาะ ตำแจ่วผักซี่ก่อน แต่เออแต่ว่าเกียร์มาให้กัน เดี๋ยวตำแจ่วพร้อมตัดคลิปลงเที่ยวเดียวเนาะสี่สิบบาทเดี๋ยวสี่โต โตใหญ่อยู่ <coughs> ทุกคน ไปซื้อของอยู่ตลาดเฮาต้องตามหาร้านที่มันราคาโอเค ที่มันแบบ ขายไม่ค่อยแพง เพราะว่า เราต้อง save ตัวเอง save ตังในกระเป๋าเนาะเราซื้อมาทำอย่างนี้ แต่เราต้องมีน้ำมันนะ ต้องมีน้ำมันไว้ทอด มันก็ได้กินเยอะ ถ้าเราไปซื้อสำเร็จรูปตัวหนึ่งก็น่าจะยี่สิบบาทเนาะ โอเคค่ะ ประหยัดลงนิดนึงเนาะ ตั้งแต่ไม่มีแฟนให้เงินนี่รู้สึกเป็นคนแบบ มัธยัสถ์มากเลยนะตัวเรา โอเคตำแจ่วกัน ตอนนี้ก็ตำแจ่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ ตำแจ่วแล้วแล้ว อืมแจ่วผักซี่เนาะ เดี๋ยวเราสิซิมเบิง มาพี่น้อง ตำแจ่วกับปลาทอดเนาะ อืมมื้อเช้าไปตลาด <coughs> แม่นบ่อยู่ บ่มีร้านขายไก่ปิ้งไก่ ยายหน่อย ขายดีค่ะปิ้งไก่ร้านเรา คนซื้อแบบรุมซื้อแบบเต็มเลยน้องแนนบ่อยู่ปกติน้องแนนจะขาย เราบ่มีคู่แข่งแล้วนะนะ <coughs> ก็เลยแบบ อืมขายดีแท้วะ เอาทุกคน มากิน ปลาทอดเนาะตัวไหนดี ตัวใหญ่นี่เนาะทุกคนเนาะ ชิมก่อน โอ้ย หมาบ่ทันกินเลยนี่ หมาบ่ทันกิน เฮากินก่อน เพราะเราเฮาเดี๋ยวตัดคลิปลงเขาก่อน แล้วหมาค่อยกินที่หลัง อืมหมักพอดีคันมันเค็มมันสิเสียเลย คือเอาพอดีพอดี อืม หมักพอดี พอดีแซ่บขาดไปอย่างหนึ่งขาดส้มผัก มันต้องมีส้มผัก ส้มผักน้ำหนแจ่วผักซี่ ผักซี่ลาว เดี๋ยวกินแล้วก็สิเกียหมา <coughs> อยากน้ำเจ็บคอพี่น้อง แหบคอ เกียหมา เกียหมาแล้วก็ค่อยสิไปลงสี มื้อนี้อาจอาจสิบ่ไปนาเพราะว่าสิไปซื้อตับ แก๊สเติมแล้วอืมแก๊สเดี๋ยวเติมร้อยนึง เว้ยต้มมาม่ากับชงกาแฟกับอุ่นน้ำกินหมา ถ้าต้องใช้เวลาด่วนๆก็ไปดังข้างนอก ประหยัด เนื้อข้างในมันก็ยังขาวๆอยู่พี่น้อง ปลาสด มันบ่เค็มเฮามักเอง เฮาบ่มักเค็มแหม คันหวานได้อยู่ คันเค็มนี่มันมันแก่บ่ได้ไหมมันกินไปตัวบ่ได้มันสิเป็นโรคไตไหมพี่น้อง กินอิหยังก็ต้องพอดีแต่ว่าคันหวานนี่โอเคอยู่ ได้ นะ มันเค็มบ่ได้ไปตัวบ่ได้เลย เอา เฮาฝากกินก่อน เฮาสิไปเก็บหมาเนาะ เอาให้ไปซื้อ ของลงมือ น้ำยาล้างจานกระเบิด โอเค แม่กระทั่งน้ำยาโกกผมเขายังบ่มีเงินซื้อเลยทุกคนเวลาเขาได้เงินมา มันมีแต่แนวที่ต้องซื้อไหม สมมุติเขาได้เงินมาเขาก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว กับชานมมันก็ห้าสิบแล้วก๋วยเตี๋ยวก็สามสิบ มันก็เบิดบัดอีกอีกสี่สิบก็ซื้อตับไก่บัดเติมน้ำมันไปน้องเมื่อเท่าละเก้าบาทจังซี่แหมทุกคน เฮาบ่มีเงินจำนวนหลายนะเฮาไปรับจ้างมื้อละชั่วโมงแค่นั้น มีเงินจำนวนหลาย กับเฮาขายไข่เป็ดนี่ซ้ำนี่ เหมือนกันเขาเช่าจ้างก็คือบ่มีรายได้เด้ก็มีแต่ขายไข่เป็ดแล้วก็ซื้อให้หมาเฮาก็กินอิหยังก็กินไป แต่กี้เฮามีบักเก่งไปหาปลาอยู่น้องบักแซว <coughs> เฮาก็ได้กิน มีความสุขไปหาหน่อไม้เก็บเห็ดหาปลา หาทุกอย่างไปเก็บบักม่วง มาแต่โรงเรียนเสาร์อาทิตย์มันก็บอกว่าสิไปไสมื้อนี้ ไปเก็บเห็ดขมมันก็ไปเบิ่งไว้แล้วเห็ดขมมันเซ็ตฉากไว้แล้วแล้วมันก็มาขี่รถพาเข้าไป บางก็ได้เห็ดมา ได้เห็ดมาแล้วก็ เอามามาต้มแกงเอิ้นเฮามากิน แต่ว่ามันบ่มีคนหาแล้ว <coughs> ทุกบาททุกสตางค์ก็ต้องซื้อ แล้วคือจังหมู่บ้านเฮาไปหน้าเฮาคอนเทนต์ <coughs> โอ้ยเจ็บมันแหกคอไปหน่อยบ่ได้เฮ็ดใส่ผู้ใดเด้ คอนเทนต์ตายของเงินอร่อยนึง เฮาคอนเทนต์ซื่อๆปกติเฮาบ่เคยขอเฮาอยู่ถ่ายคลิปเห็นมันเป็นตาฮักแหมเฮาว่าเป็นตาน่ารักอ้วนๆตุ๊ปุ๊อันนะคือเฮา เฮาถ่ายคอนเทนต์ซื่อๆน่ะนะ มันเป็นเรื่องจริงเด้น่ะ ขอเงินน่ะแต่ว่าอันอื่นมันเรื่องจริงอยู่ เมื่อ ขอเงินคือคอนเทนต์ มื้อเช้าเพิ่นก็มาเติมแก๊สให้ร้อยนึง อืม โอเค เอากินกันเด้อ เออกินแล้วซื้อเอา มันมีคนหาซื้อเอา โอเค เดี๋ยวจะไปกินมังโกต่อ <coughs> จักโมงนี่ ลงไว้ถ้าเบิ่งเก้าโมงซื่อ ลงไว้เป็นแฟนเพจซื่อๆอุ๋งอิง อุ๋งอุ๋ง แอปเปิลเขาบ่ให้ซื้อปอปลากับอูซางิจังอุ๋งอุ๋ง แม่ยีตุ่มเอิ้นว่ากีกีเพราะว่าเพิ่นมักคำว่ากีกีกอไก่ได้อยู่แต่ว่าบ่มักซื้อกอไก่ อืม กอไก่เขาก็รอนั่นดิ บ่เอาบ่มัก บ่เอา โอเค กินข้าวก่อน